ลองบ่ตับหวาน
บ่
อืมสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้ทุกคนครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวโจ้คือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวโจ้มีแนวมาฝากพี่ตอนน้องครับ ตับหวานกับคันแท้ครับ คันแทนาโอ้ยว่ามันหอยเชอรี่ครับยำกึดๆดีไปนะครับแล้วก็ย่างเนื้อครับแม่บ้านกินของสุกว่าซั่นย่างเนื้อก็มีตับจักหน่อยนะครับขาดบ่ได้เป็นตำบักหุ่งคือเก่านี่ผักหยังบุเอิ้นผักหยังบุใบยาวๆนี่
ผักหยัง
ผักหยัก <laughs> เขาปลูกแบบไฮโดรโปนิกหยังเขาล่ะครับ
พู้นน่ะ
อืมใบใหญ่อีหลีแต่ว่าก็กินแซ่บครับผม
บ่บ่แม่นใบ บ่แม่นใบยาสูบบ่
อืมอยากปลูกกินเป็นอยู่ครับแต่มันปลูกบ่เป็นอยากปลูกปลูกน้ำไหลบ่มาเอาสองอย่างใส่นำกันเลยลองบ่ตับหวาน
บ่
อืม
ย้าน
อำลำคือเอาพี่น้องคันนาครับหวานบักหอยเชอรี่ครับกึดๆดีไปเนาะนัวพอดีเกลือเกลือเกลืออย่างเดียวแกงใส่เกลือเอาบ่ลองบ่
อือฮึ
ตับหวานๆนี่ย่างให้อยู่น่ะตับ
อ๋อ ก็หวานคือกัน
<laughs> อืม
อู้เอาลองดู
กินกับพันปลาเนาะ
เป็นไง
บ่แม่นเจียวไหน ไม่ได้ปลูกใส่น้ำเนาะ มันกรอบเลย
อืม
<laughs> ลองของสุก
อาหารหลัก เอาจุดูโอ้
เป็นไง
ขม
เจ้าผม
อันนี้ว่าพักนะ
อืมนั่นละเยอะหรอก
โอ้ยยืนสิบ่ได้มันจะดีใส่ตา
อืม
เอาใหญ่ยาว
ใส่คำเขานัวๆ ทางตรงไม่ต้องบอก ครับ
เอาไปผัก
อืม หอมขิงวัวเนาะ ตับหวานๆกับเส้นหน้ากรอบๆกรุบๆ ตอนนี้ไปพี่น้องแล้วยำบ่แหลก แซ่บมาก เผ็ดมากไป พริกขั่วเผ็ดเผ็ดครับพี่น้อง ขั่วใหม่ๆหอมๆ กับข้าวคั่วครับ แซ่บหลายพี่น้อง อย่างสิ่งกับนัวๆเลย นัวพอดีเนาะ มักจะเกลือเลยซาวๆแล้วโลด บ่มีแนวแก้คาวพี่น้อง นี่ล่ะได้อีกแล้ว แม่บ่แข็งและแก้คาว
เผ็ด
เป็นหยัง
ตำบักหุ่งให้กินนำบ่ได้เผ็ด
อืม ห่วย
บ่ได้กินดอก
เป็นตาย้านเนี่ยพี่น้อง ตับ พันกันแท้ครับ จัดไป ขอโทษขออภัยผู้บ่มักดิบครับ สุกก็แซ่บ ดิบก็คักครับ อืม บ่คาแข้วบ่
บ่ เนื้อมันบ่ได้เหนียวนะ
หือ
เนื้อมันเหนียว
อืม จับสุกก็แซ่บอยู่ เต็มที่แล้วพี่น้อง ปิดกล่องข้าวเรียบร้อยครับ แซ่บหลาย ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาแซ่บนำบ่าวโจ้มื้อนี้ มื้อนี้มีเนื้อครับ เนื้อดุบเดือยโอ้ยบ่ผิดบ่ถูก <laughs> เนื้อดิบเนื้อสุกครับ ตำบักหุ่งขาดบ่ได้ เอา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้มื้อนี้บ่าวโจ้ลาไปก่อน บ่าวโจ้สวัสดีครับ